สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวรัตน์ เบียดกสินนะคะ ดิฉันมีปัญหาชีวิตเกี่ยวกับด้านอารมณ์ค่ะ เพราะว่ามีอาการนอนไม่ค่อยหลับในเวลากลางคืน เลยส่งผลให้ในเวลากลางวันจะมีอารมณ์ฉุนเฉียว หงุดหงิดง่าย แล้วก็มีอาการง่วงในเวลากลางวัน มีอาการปวดหัวบ่อย แล้วก็หน้าตาดูหมองคล้ำไม่สดชื่นค่ะ ชื่อกิจกรรมที่ดิฉันทำคือ พักผ่อนให้เพียงพอเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ วัตถุประสงค์เพื่อให้มีสุขภาพอนามัยที่ดี ร่างกายไม่อ่อนเพลีย ขั้นตอนในการดำเนินการ หนึ่ง ดื่มน้ำเยอะๆ สอง เข้านอนก่อนเที่ยงคืน สาม งดเล่นโทรศัพท์หรือว่าเล่นโทรศัพท์ให้ตรงเวลาค่ะ สี่ ลดความเครียด ห้า เมื่อมีอาการง่วง เลือกที่จะนอนเลยไม่เลือกที่จะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นค่ะ หก รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ หก รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ หรือถ้ากินครบห้าหมู่ไม่ได้ก็พยายามรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ เจ็ด ออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ ส่วนผลที่ดิฉันได้รับจากการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะทำให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นและรู้สึกมีวินัยในการเข้านอนมากขึ้นค่ะ ส่วนอาการปวดหัวหรืออาการอ่อนเพลียก็ทุเลาลงค่ะ ขอบคุณค่ะ